Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero. Three, two, one, three, two, one, three, two, one, zero.
อยู่บนหนทางที่พรุ่งนี้ยังอีกไกล ฝันที่วาดไว้ไม่เคยเกินฝัน ผ่านวันและคืนที่โหดร้ายตั้งกี่วัน แต่ฉันก็พร้อมที่จะไม่ท้อ เหน็ดเหนื่อยก็ยังไหว ทางยาวไกล
ชมรมพยาบาลชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์ ชมรมพยาบาลโรงพยาบาลชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์ได้ก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โดยการนำของนางประจวบวัฒนพงศ์สิริหัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลสตึก ดำเนินงานร่วมกับพยาบาลระดับหัวหน้าของโรงพยาบาลชุมชนทุกแห่งในจังหวัดบุรีรัมย์มีนางสุภาพรอาสากิจผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้านสาธารณสุขสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์และนางจนิตกมลชัยหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมสุขภาพสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์เป็นที่ปรึกษา ซึ่งประธานจะดำรงตำแหน่งครั้งละสองปีโดยคัดเลือกประธานใหม่ในการบริหารจัดการพัฒนาชมรมพยาบาล ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นชมรมพยาบาลจังหวัดบุรีรัมย์ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประธานชมรมคือนางนิพาสุทธิพันธ์นักวิชาการสาธารณสุขด้านส่งเสริมพัฒนาเชี่ยวชาญรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ รองประธานนางชุมศรีต้นเกตหัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลลำปลายมาศ มีคณะกรรมการประกอบด้วยหัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลทุกแห่งหัวหน้างานกลุ่มเวชปฏิบัติทุกแห่งและตัวแทนพยาบาลที่ปฏิบัติงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกอำเภอ มีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง เพื่อพัฒนาคุณภาพบริการพยาบาลทั้งด้านบริหารบริการวิชาการอย่างเป็นรูปธรรม สอง เพื่อจัดให้มีการประชุมวิชาการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาการปฏิบัติงานด้านการพยาบาลทุกระดับ สาม เพื่อรวมพลังเครือข่ายพยาบาลทุกระดับของจังหวัดบุรีรัมย์ สี่ เพื่อให้เกิดความรักสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน กิจกรรมตั้งแต่เริ่มจัดตั้งชมรมจากอดีตจนถึงปัจจุบัน หนึ่ง จัดประชุมวิชาการสัญจรไปทุกโรงพยาบาลชุมชนในจังหวัดบุรีรัมย์ตามแผนที่วางไว้ สอง จัดให้มีการศึกษาดูงานเพื่อพัฒนาบริการพยาบาลแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์อย่างต่อเนื่อง สาม จัดให้มีการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการพยาบาลของจังหวัดบุรีรัมย์โดยเริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นต้นมา และมีการสรุปผลการประเมินคุณภาพการพยาบาลทั้งกลุ่มการพยาบาลและฝ่ายส่งเสริมสุขภาพและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สี่ จัดให้มีกิจกรรมวันพยาบาลแห่งชาติเพื่อประชาสัมพันธ์วิชาชีพพยาบาลร่วมกับกลุ่มการพยาบาลโรงพยาบาลบุรีรัมย์ ห้า จัดให้มีการประกวดพยาบาลดีเด่นระดับจังหวัดโดยแบ่งเป็นสามระดับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน หก จัดให้มีกิจกรรมพิเศษมีการเยี่ยมสมาชิกที่เจ็บป่วยประสบอุบัติภัยต่างๆเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่วิชาชีพเดียวกัน เจ็ด จัดให้มีกิจกรรมกตัญญูกตเวทิตาแก่พยาบาลที่เกษียณอายุราชการ แปด จัดให้มีการช่วยเหลือบิดามารดาสามีภรรยาบุตรของสมาชิกชมรมที่เสียชีวิต การดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีดังนี้ หนึ่ง โครงการติดตามงานของชมรมพยาบาลจังหวัดบุรีรัมย์ สอง โครงการส่งเสริมสุขภาพการป้องกันโรคและการควบคุมโรคจาก อาร์ ทู อาร์ และนวัตกรรม สาม โครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการพยาบาลในการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในสถานบริการ สี่ โครงการพัฒนาให้การพยาบาลเยี่ยมบ้านและดูแลผู้ป่วยที่บ้านด้วยหัวใจแห่งความเป็นมนุษย์
อยู่บนหนทางที่พรุ่งนี้ยังอีกไกลฝันที่วาดไว้ไม่เคยเกินฝัน ผ่านวันและคืนที่โหดร้ายตั้งกี่วันแต่ฉันก็พร้อมที่จะไม่ท้อ
ผลการประกวดพยาบาลดีเด่นระดับจังหวัดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แบ่งเป็น สาม ระดับมีผลงานดังนี้ พยาบาลดีเด่นระดับจังหวัดสายงานพยาบาลปฐมภูมิ นางสุรินทร์ ศรีระสูงเนิน พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ปฏิบัติงานที่รพสตหนองชัยศรี อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ ผลงานเด่น รางวัลชนะเลิศผลงานวิชาการดีเด่นระดับประเทศ ประเภทนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรื่อง เครื่องสาธิตออกกำลังกายสุขภาพดีวิถีไทย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พัฒนาหมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ เป็นตำบลต้นแบบด้านสุขภาพ หก ด้าน หมู่บ้านจัดการสุขภาพ หมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ หมู่บ้านลดหวานมันเค็ม หมู่บ้านไอโอดีน หมู่บ้านงานบุญปลอดเหล้า และหมู่บ้านผู้บริโภคปลอดภัย พยาบาลดีเด่นระดับจังหวัดสายงานพยาบาลทุติยภูมิ เรืออากาศโทหญิงสมสมรนาคเกษมตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ งานห้องอุบัติเหตุและฉุกเฉินโรงพยาบาลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ ผลงานเด่นรูปแบบการพัฒนางานโครงการป้องกันเด็กจมน้ำ ซี คิว ไอ การสร้างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เป็นองค์กรต้นแบบด้านการดำเนินงานป้องกันเด็กจมน้ำจนสามารถจัดการดำเนินงานได้ด้วยตนเอง มีผลงานได้รับรางวัลระดับประเทศเป็นแหล่งศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง พยาบาลดีเด่นระดับจังหวัดสายงานพยาบาลตติยภูมิ นางสาวบางอ่อนตุพิมายตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการงานห้องคลอดกลุ่มภารกิจด้านการพยาบาลโรงพยาบาลบุรีรัมย์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ ผลงานเด่นจัดทำคู่มือการบริการพยาบาลงานห้องคลอดและมาตรฐานการดูแลผู้คลอดที่มีภาวะครรภ์เป็นพิษตกเลือดหลังคลอดเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดถุงน้ำคร่ำแตกก่อนเจ็บครรภ์เบาหวานขณะตั้งครรภ์แนวทางการพยาบาลการคลอดปกติ
น้ำตาก็คงมองไม่เจอสิ่งเดียวที่คอยให้คำตอบก็คือหัวใจ